สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 และป.6 ทุกๆคนนะครับสำหรับคาบเรียนวิชาภาษาไทยครูออยวันนี้ครูออยให้นักเรียนนะครับได้ เรียนรู้เกี่ยวกับ การออกแบบรายการโดยผ่านการสอนนวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับนักเรียนจะใช้เทคโนโลยีได้นะครับในรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้คุณครูออยจะสอนนักเรียนในเรื่องของกรอกแบบรายการแต่การกรอกแบบรายการนั้นมีหลายประเภทหลายชนิดนะครับที่นักเรียนต้องเรียน อย่างเช่นการกรอกใบสมัครนะครับการ แจ้งกรอกใบแจ้งถอนเงินฝากเงินของธนาคารหรือว่าการเขียนประวัติส่วนตัว อะไรก็ต่างอะไรก็ใช่นะครับต่างๆนานาที่นักเรียนจะต้องได้เรียนเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยการเรียนการสอนในเรื่องของการกรอกแบบรายการนักเรียนจะต้องมีตัวอย่างนะครับมีตัวอย่างแล้วก็มีรูปแบบแบบฟอร์มที่ถูกต้องถ้าเป็นการเรียนที่โรงเรียนเนี่ยคุณครูออยจะมีรูปแบบให้กรอกเป็นในเรื่องของข้อมูลจริงแต่แบบนี้นะครับคุณครูออยก็ได้ประยุกต์นวัตกรรมในการใช้เทคโนโลยีนะครับให้นักเรียนได้ใช้สื่อเทคโนโลยีที่ ประยุกต์ใช้ในยุคสมัยนี้ให้มันเข้ากับยุค New Normal นะครับให้มันเข้ากับในยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนอาจจะให้ความสนใจกับเรื่องนี้นะครับคุณครูออยจะให้นักเรียนนั้นได้ กรอกแบบรายการในเรื่องของ ประวัติส่วนตัวนะครับให้นักเรียนนะครับได้เตรียมหารูปนักเรียนน่ารักน่ารักนะครับ1รูปนะแล้วก็เขียนชื่อ นามสกุลชั้น เลขที่โรงเรียนเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID LINE ของนักเรียนหรือผู้ปกครองก็ได้นะครับ ไว้ในนี้แล้วทุกคนก็จะเห็นของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเมื่อเพื่อนๆได้มาทำแล้วนะวิธีในการทำง่ายๆเลยเมื่อนักเรียนเข้ามาหน้านี้แล้วปุ๊บเนี่ยนักเรียนกดบวก สีชมพูเห็นไหมครับกดบวกสีชมพูนะกดตามครูเลยนะครับ ปุ๊บ กดบวกเข้ามาปุ๊บเนี่ย นักเรียนมันก็จะมีหน้านี้ใช่ไหมครับหน้านี้ก็คือข้างบนเนี่ย subject เนี่ย นักเรียนไม่ต้องพิมพ์อะไรเข้าไปนะครับนักเรียนดูตรงสีเขียวๆมันจะมี2สี2รูปใช่ไหมครับสีเขียวๆ2รูปสีส้ม2รูปสีชมพู1รูปให้นักเรียนนะครับกดที่สีชมพู ไม่ใช่ขออภัยให้นักเรียนกดที่สีเขียวภาพแรกเป็นภาพภูเขาเห็นไหม ปุ๊บ เพื่ออะไร เพื่อให้นักเรียนนะครับได้ เลือกไฟล์รูปภาพนั่นเอง กดไฟล์ สมมุติว่าคุณครูออยนะครับเลือก รูปภาพนี้รูปภาพแรก กดมาแล้ว ปุ๊บ มันก็ กำลังอัปโหลดอยู่นะครับ นี่เห็นไหม 13% นักเรียนต้องใจเย็นๆนะครับ 13% ละนะ 81% นี่มาแล้วนะครับ เมื่อรูปนักเรียนเข้ามาแล้วนะ เราได้รูปสวยๆแล้ว นักเรียนเขียนเห็นไหม Write something beautiful ให้นักเรียนเขียนนะครับ เขียนเป็นชื่อ นักเรียนไม่ต้องเขียนคำว่าชื่อนะ นักเรียนก็เขียนไปเลยว่าเด็กชายอะไร ครูก็จะเขียนนายอะไรนะครับ นักเรียนก็เขียนชื่อนามสกุลไป ตัวอย่างเช่น ครูก็ชื่อนาย มีคำนำหน้าด้วยนะครับ กฤษณะกันนะ ชื่อครู อันนี้ครูทดลองนะครับ เป็นชื่อครูนะ ให้นักเรียน ชูศรีจันทร์ ศรีจันทร์นะครับ ชั้น ป.อะไรอ่ะป.6/3 ครูอยู่ป.6/3 นะครับ เลขที่ 9สมมตินะครับ เลขที่ 9 โรงเรียน อนุบาลพร้อมจิต เบอร์โทรศัพท์ ให้นักเรียนเขียนว่ามือถือ 0885893869 อันนี้เบอร์ครูนะครับ ให้มีขีดด้วยนะลูก แล้วก็ ID Line ID Line LINE ID Line ของครูจะเป็น OIL 3538อย่าลืมใส่เครื่องหมาย นี้ด้วยนะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วนักเรียนดูนะครับ มันมีตัวให้นักเรียนเลือกอีกตรงที่ว่า พื้นหลังเนี่ยมันเป็นสีขาว มันสามารถเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีอื่นได้ นักเรียนดูด้านบนตรงคำว่าปิดเห็นไหม นักเรียนกดตรงคำว่าสีขาว แล้วนักเรียนก็เรียกสีที่นักเรียนชอบครูชอบสีเขียว พื้นหลังก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้ตอนที่เรานำเสนอแล้ว เมื่อนักเรียนกรอกเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนกด publish ด้านบน PUBLISH ปุ๊บ มาแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะมาขึ้นในนี้ทั้งหมดนะ ถ้านักเรียนมาเปิดดูก็มาเปิดดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่า เพื่อนๆทุกคนจะมาอยู่ในนี้ครับ สำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนก็อาจจะ หลายๆคนอาจจะชอบในเรื่องของการกรอกแบบรายการสมัยใหม่ของครูออยนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับได้ลองทำเนาะ แล้วก็ได้ลองดูข้อมูลเพื่อนๆนะใครมาทำบ้างแล้วนะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้มาทำนะ ให้นักเรียนช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ ว่าคุณครูออยให้ทำแบบนี้เนาะ ให้มาขอลิงก์ได้นะครับ เดี๋ยวที่ครูประจำชั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูออยก็ได้สอนในเรื่องของการกรอกแบบรายการออนไลน์เนาะเพราะฉะนั้นมีคะแนนแน่นอน คุณครูจะให้คนละ 5 คะแนนในการทำกรอกแบบรายการโดยที่ครูจะดูรูปภาพในนี้แหละว่าใครส่งบ้างชื่ออะไรเลขที่เท่าไหร่นะครับ 5 คะแนนเลยนะครูให้ 5 คะแนนนะครับอ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับการกรอกแบบรายการก็ให้นักเรียนได้ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ในคลิปวิดีโอ YouTube ครูออย ชาเนล ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ